สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกับป้าเดือน ป้าเดือนตำบักแตงเนาะค่ะเนาะ ตำบักแตง บ่แม่นบักแตงช้างดอก บักแตงกวา ป้าเดือนเอามาตำห้าหน่วยเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ กินผู้เดียว กับไก่ย่าง แล้วก็กับข้าวกล้องนำ เอามะเขือแอ้มเนาะค่ะเนาะ มะเขือกินกับ กับไส้กรอก กินแล้วก็สิได้กินซุมนี้นำ กับกล้วย ขนมปังไส้กรอกนำเนาะค่ะเนาะ กินเทิงไส้กรอก กินเทิงข้าวมื้อนี้ กินเทิงขนมปังเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนร้อนมื้อนี้ มื้อเช้าป้าเดือนบ่ได้เฮ็ดกับข้าวดอก อุ่นแต่กับข้าวเก่าให้เพิ่นกิน เพราะว่าแกงกะหรี่ป้าเดือนยังหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาแกงกะหรี่เก่าให้น้องกิน อุ่น เพราะว่าเฮ็ดหลาย ก็สิได้กินสองสามเวลาอยู่ ป้าเดือนเฮ็ดแล้วก็อัดใส่ตู้เย็นไว้ เอาออกมากินทีละถุงเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวดุ กินแล้วน้องก็ไปโรงเรียน ป้าเดือนก็ได้มีไก่ ไก่เหลือจากเขาเจ้ากินน่ะ ป้าเดือนก็เลยเอามาอุ่นกินเนาะค่ะเนาะ ขนมปังนี่ป้าเดือนไปซื้อมาเอง ยุงหลายหลาย กินแล้วป้าเดือนก็สิกินกับอันนี้นำ เอาขนมปังราดกินกับอันนมข้นนำเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยนั่น กินแล้วก็ได้กินนมข้น ได้กินขนมปังนำข้น ขนมปังป้าเดือนก็ปิ้งอย่างดีแล้ว เอาไปปิ้งใส่เตาอบเนาะค่ะเนาะ พอเหลืองๆก็พอ กำลังกินแซ่บๆ มื้อเช้าก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหยัง เอาแต่อุ่นของเก่าให้กิน น้องก็ว่านั่น น้องไปโรงเรียนเนาะ ยามเว็นก็บ่ได้กินข้าวนำป้าเดือนดอก เพราะว่าเขาไปโรงเรียนเขาเปิดเทอมแล้วเนาะเนาะ ตอนนี้เด็กน้อยเปิดเทอมกันหลายหลาย เปิดทั่วประเทศคือจั่งใดก็บ่ฮู้ ป้าเดือนก็บ่ฮู้นำคือกันเนาะ แต่พัดเอาลูกออกจากโรงเรียนแล้ว ลูกก็ใหญ่เป็นบ่าวเป็นแพ้ว ได้ลูกได้เมีย ได้ลูกใภ้ ได้ลูกใภ้หลานแล้วก็เลยบ่ใคร่อันนั้น เลยบ่ใคร่ฮู้วันฮู้เดือนนำเขาจักเม็ดเนาะค่ะเนาะ เขาพากันไปโรงเรียนก็จั่งค่อยฮู้ว่าเด็กน้อยเปิดเทอม เพราะว่าอยู่บ้านพากันออนไลน์โดน เพราะว่าคาแต่โรคมาบังเบียดอยู่ ก็เลยบ่ทันได้ไปทางใดมาทางใดเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ตำมันบักแตง ไปซื้อบักแตงเขามาเมื่อวานนี่ ค่ำๆ เพิ่นใช้ไปซื้อของก็เลยซื้อบักแตงนำเพิ่นมา 20 บาทเนาะค่ะเนาะ เอามากินนำ แล้วก็เหลือก็เลยตำส้มบักแตงกิน กินคือคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ อันใดก็บ่แซ่บคือกับข้าวบ้านเฮาดอก ตำบักแตง พ่อแม่ก็พากินตำบักแตงมาแต่น้อยเท่าใหญ่ กินอันไส้กรอกจั่งซี้ ป้าเดือนก็หัวแต่หัดมาเคยกินเด้ บ่ใช่ว่าป้าเดือนเคยกินเด้ สมัยแต่กี้ป้าเดือนบ่รู้จักฮอดไส้กรอกซ้ำจั่งซี้ รู้จักแต่ไส้กรอกภาคอีสานเฮาล่ะ แต่ไส้กรอกแบบนี้บ่เคยกินจักเทื่อ พอเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงจั่งค่อยรู้จักกิน ขนมปังก็คือกัน แต่กี้กินตั้งแต่อันธรรมดาเนาะค่ะเนาะ คันสมมุติว่าพ่อแม่เขาเจ้าฆ่าหมูฆ่าหยัง สมัยแต่กี้เขาเจ้าสิแบ่งเป็นพูดเป็นพูดเนาะ พูดเท่านั้นเท่านี้ คันผู้ใดอันนั่นเพิ่นก็บอกเอาไส้ไว้ให้แหน่เด้อ สิเฮ็ดไส้กรอกจั่งซี้แหม บัดนี้ก็เพิ่นก็เอาไส้ออกไว้ ก็เอามาล้าง มาล้าง มาล้างใส่น้ำเกลือน้ำหยังอย่างดี ล้างให้มันสะอาดอย่างดีเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไส้กรอก ไส้กรอกอีสานสู่กิน สมัยแต่พ่อแต่แม่เนาะค่ะเนาะ ไส้กรอกอันจั่งซี้ป้าเดือนบ่เคยกินจักเทื่อดอก มาตั้งแต่มาเริ่มทันสมัยนำเขานี่ล่ะ หัวแต่ได้มากินขนมปัง กินไส้กรอก กินแฮมเป็นเนาะค่ะเนาะ แต่กี้บ่จักฮอดแฮม แต่ว่าปิ้งไก่รู้จักอยู่ ปิ้งไก่รู้จักแต่ผัดใดเท่าใดอยู่ หลายอย่างหลายอันที่ป้าเดือนก็บ่เคยกินบ่เคยอยากจักเทื่อ บัดพอเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงแล้ว จั่งค่อยได้กินได้นั่นได้นี่นำเขา เลยรู้จักอันนั้นอันนี้เป็นเนาะ เทิงมาอยู่นำเจ้านายแหน่ เพิ่นก็สอนนั่นสอนนี่ สอนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เพราะว่าป้าเดือนก็ไปอยู่หลายหม่อง บ่แม่นอยู่แต่หม่องเดียว ตั้งแต่ออกจากบ้านมา ไปอยู่หลายหม่องเนาะค่ะเนาะ ได้เว้าให้ฟัง ไปอยู่ทำงานเป็นแม่บ้านเขาเจ้านี่ล่ะ ไปทำงานโรงพยาบาลก็ไป ไปเป็นแม่บ้านโรงบาล ป้าเดือนก็เคยไปมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ไปทำงานอยู่โรงบาล เป็นแม่บ้านโรงบาลอยู่พักหนึ่ง ป้าเดือนก็เลยออก ออกมาก็เลยมาทำงานนั่น เป็นแม่บ้าน คือเฮ็ดอยู่คุมื้อนี่ล่ะ เป็นอันเลี้ยงเด็กน้อยทีแรก ไปเลี้ยงเด็กน้อยอยู่หม่องหั้นหม่องนี้แหน่ เลี้ยงผู้เฒ่าแหน่ เลี้ยงเด็กน้อยแหน่ เกิดมาก็บ่เคยเฮ็ดดอก พอเลิกจากผัวมาก็เลยมาเฮ็ดนำเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าว่าขายของซั่วสิได้เงิน ไปเฮ็ดงานมันจั่งค่อยได้เงินดี ได้เป็นก้อน บ่ได้ลงทุนยาก ลงแต่แรงว่าซั้นว่า ป้าเดือนก็เลยหมั่นนำเขาเจ้า ก็มาทำงาน ก็มาเก็บมาออมเอามาใช้หนี้ใช้สินจนเบิดเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ใช้หนี้ใช้สินจนเบิด หนี้เจ้าของเป็นอยู่กับผัว เป็นหนี้มาตั้งโดนเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงงัวนมสมัยแต่กี้ คันเขาปล่อยสินเชื่อมาก็อยากได้งัวนมลง แต่ป้าเดือนบ่อยากได้ลงดอก ป้าเดือนบ่อยากเป็นหนี้ บัดทีนี้ผัวป้าเดือนอยากเป็นหนี้ เอาลงเทื่อเดียว 200,000 กว่าเลย งัวนม บ่แม่นธรรมดาเด้ 200,000 กว่า 200,000 280,000 บ่ 200,000 เท่าใดนี่ล่ะ ป้าเดือนก็ลืม 200,000 กว่าแล้ว จัก 200,000 เท่าใด อันให้เป็นเงินสดมาแท้ๆ นั่น มีอยู่ 50,000 เอามาปรับปรุงคอก มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ เงินสดๆ แท้ๆ เขาเจ้าปล่อยสินเชื่อ เงินของอันงัวนมเนาะค่ะเนาะ เงินของงัวนม เขาเจ้าปล่อยซะแท้ บัดนี้ก็ได้งัวมาแล้วก็เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังก็รีดนมใช้หนี้เขาเจ้า ใช้จนบ่ได้ใช้ ใช้แต่ดอกจนบ่ได้ใช้ต้นจักเทื่อ บัดนี้สั่วสิเบิดก็ตั้งว่าหลายปีเนาะค่ะเนาะ จนป้าเดือนได้ไปเอาใบนาแม่ป้าเดือนมากู้ ธ.ก.ส. ลำนารายณ์ กู้ ธ.ก.ส. ลำนารายณ์ บัดนี้ก็ใช้หนี้ ธ.ก.ส. ขายงัวขายหยังแหน่ ใช้หนี้ ธ.ก.ส. มา ใช้มาใช้มาก็จนนั่น จนได้เลิกกันกับผัวนะ พอเลิกกันแล้ว ก็บ่ได้ใช้หนี้ใช้สินหลายปีมา ป้าเดือนก็ไป ธ.ก.ส. ลำนารายณ์ ไปถามเขาเบิ่งว่า ผัวป้าเดือนมาใช้หนี้บ่ ว่าซั่นว่า เขาก็ว่าบ่พะนะ ป้าเดือนจั่งค่อยไปเดินนั่นเรื่องเฮ็ดโครงการใช้หนี้เนาะค่ะเนาะ ธ.ก.ส. เพิ่นก็ดีดี เพิ่นซอยป้าเดือนเบิดซุอันซุแนว ซอยเฮ็ด เขาเอิ้นว่าปรับปรุงโครงสร้างหนี้ เขาว่าจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นว่าบ่มีดอกเบี้ยเดะ มีอยู่ แต่ว่าดอกเบี้ยมันน้อย เขาให้ใช้กัน คันเขาให้เราใช้ ป้าเดือนก็ใช้มาเรื่อยเนาะค่ะเนาะ ใช้หนี้ ธ.ก.ส. มาจนจักว่าจักปีสั่วสิเบิด แต่ตอนนี้เบิดแล้วล่ะ ป้าเดือนได้เอาใบที่ใบนาคืนให้แม่ป้าเดือนแล้วล่ะ ยังแต่หนี้ ธ.ก.ส. ที่พ่อป้าเดือนเป็นหนี้ไว้อยู่ ธ.ก.ส. หนองแสงน่ะ ก็ใช้มาคู่มื้อคู่มื้อ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายดอก เหลืออยู่ 50,000 ใช้หนี้ ธ.ก.ส. คันใช้หนี้ ธ.ก.ส. แล้ว 50,000 นี่ก็ป้าเดือนก็บ่มีหนี้แล้ว มีตั้งแต่ค่าบ้าน หนี้ ธ.ก.ส. เบิดหม่องหั้นหม่องนี้ อยู่ลำนารายณ์ป้าเดือนก็เบิดแล้ว เหลือ ธ.ก.ส. หนองแสง ธ.ก.ส. หนองแสงก็เหลือบ่หลาย เหลืออยู่ 50,000 คันเบิดอันก้อนนี้แล้วก็สิเหลือแต่เงินบ้านป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าเดือนนั่นซื้อบ้านเอื้ออาทรผ่อนส่งเขาอยู่คุมื้อ ก็ให้เขาหักในบัญชีป้าเดือนคุมื้อคุมื้อ คุเดือนคุเดือนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นคุมื้อคุเดือน ทางอันโครงการบ้านเอื้ออาทรเพิ่นก็ให้ป้าเดือนไปเฮ็ดปรับปรุงโครงสร้างหนี้คือกัน มันสิได้น้อยลงเนาะ เพราะว่าป้าเดือนจ่ายมาหลายปีแล้ว 10 กว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าป้าเดือนซื้อโครงการมา มันก็เงินก็เหลือน้อยแล้วล่ะ เหลือบ่เหลือหลายดอก คันเบิดก้อนเบิดส่วนซุแนวแล้ว ป้าเดือนก็สิสำบาย ก็สิบ่ได้มีหนี้มีสิน หาเงินได้ก็สิพอได้เก็บได้ออมอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่กี้ป้าเดือนก็เก็บเงินออมเงินดีอยู่ เก็บไว้เทื่อนั้นเทื่อนี้ เก็บไว้แล้วก็ไปซื้อ ได้แล้วก็พอดีเขามาบอกซื้อที่ ป้าเดือนก็เลยไปซื้อที่ไว้เนาะค่ะเนาะ ซื้อที่ไว้อยู่ท่าหลวง ซื้อที่ปลูกบ้านไว้อยู่ท่าหลวง แต่บ่ทันไปปลูกบ้านดอก เอาที่ไว้ซื่อๆ บ่ทันได้มีเงินไปปลูกบ้านเนาะค่ะเนาะ ยังใช้หนี้ใช้สินเขาบ่ทันเบิด มีเงินมีทองจั่งค่อยสิได้ไป ตอนนี้ยังเป็นหนี้เขาอยู่ ป้าเดือนก็เลยเว้ายาวเลย บัดนี้เอิ้นกินข้าวเลยเว้ายาวเลย <laughs> ชอบเว้าอดีตผู้เฒ่าจั่งซี้ล่ะ อันเพิ่นว่าผู้เฒ่าคันเว้าอิหยังก็เว้าแต่อดีตให้กันฟังเนาะค่ะเนาะ อดสาฟังเอาซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทั่วโลก ขอบคุณเทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ได้ ก็ขอให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณ ให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงซุคนเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอิหยังบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดบ่สมพอรวยก็ให้รวย ให้ไปง่ายมาคล่อง เฮ็ดอิหยังก็ได้ เจ้าเสือไปทางใดน้อ คือบ่เห็นมาเนาะ ได้ยินเสียงป้าเดือนมาอยู่ แฮ่งบ่นั่น สงสัยกินข้าวอิ่มเลยบ่ทันมา ป้าเดือนก็เลยเว้ายาวเลยเนาะ คันเอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ